เอามาย่างด้วย
สวัสดีครับ
กินนะเทีย
ช่องยายมัย Official ครับพี่น้องครับ โดยป๋าโกสุริโยบันทาครับ พามารอเบิงการ
บอนี่แม่
อยู่การกินครับมื้อนี้ครับป๋าอำนาจเพิ่น
เอาไว้ก็ไม่ได้กินนะเทีย
มีอาหารครับมาเลี้ยงครับย่างหมูย่างใส่ครับพี่น้องครับ
ย่างใหม่ๆ
ให้ทีมงานผู้อยู่เบื้องหลังแหละครับ ผม วันพักแรมครับ ที่ วัดบางปิงครับพี่น้องครับ อันนี้เพิ่น กินกันไปรอบหนึงแล้วครับพอดีปลาโกย่างมาพอเลยมา ถ่ายคลิปอัปเดตครับ ให้พี่น้อง ได้ เบิ่งการใส่ชีวิตของวันพักผ่อนครับชิวๆครับวันนี้ครับ
อย่างสี่โค้งไปมันนึงเป็นแต่แสบ
ทีมงานเฮาก็
เบอร์สามเดือน
ครับ ก็สิมี ฟันมีหมอกแน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ยพ่อใหญ่โกก็ได้ นั่งเฝ้าอยู่ตอนนี้ยังบ่ทันได้กินน้ำเพิ่นดอกครับพี่น้อง ครับ พามาเบิ่ง การใช้ชีวิตวันพักร้อน ครับชิวๆครับมื้อนี้ครับ
แม่ป่านเทมาใช้ใจมั้ แม่ปานอ่ะแม่ปานอ่ะ
มาแล้วมาแล้วทำมาแล้วมาแล้วพ่อ
นี่ครับสปอนเซอร์ครับ
หนาวนิดนึงเนี่ย
สปอนเซอร์ครับ รายใหญ่
ไปล่อหาเพิ่งหมดแล้ว
ครับ อำนาจครับ
เดี๋ยวอย่าเอาน้ำใส่น้ำนี่มัน เอานี้เอานี้เอานี้ น้ำกับป่าน้ำป่า อันนั้นเป็นเรื่องเจ้าแล้วน้ำยังก็ได้
เอาไปเนี่ยคนย่าง เอาไอ้พ่อไป เอาอีเอาไปหนีเราเดี๋ยวอีได้ใส่เรื่อยๆเดี๋ยวผมเบิ่งแล้ว
นี่ครับ น้ำจิ้มนะให้น้ำจิ้มกับปลา
เอาอะไรสดบ่ไหลหาเงินได้บ่ไหลหาเงินมา ซื้อน้ำไหมเนาะ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่หันไม่เอา เอาเมื่อตุ้ยเนี่ยพ่อตุ้ยไพ่ไปเนี่ย เอาตี โอ้
เอาแม่ลูกเราพอให้พ่อลูกเขาที่ผมนี่ละ
ไปเอาเข่าไปเอาเข่า
เดี๋ยวเขา
ครับย่างหมูครับพี่น้องครับย่างหมูย่างเนื้อย่างใส่ย่างข้างครับย่างหัวหมูครับ ในวันที่พักแรมครับวัดบางปิ้งครับ กำหนดการเดินทาง คอนวอย รถทีมงาน เวทีครับก็จะเดินทางกลางคืนนี่แหละครับผม แต่ยังไม่รู้ว่าจะประมาณครับอาทิตย์ ตี 2ตี 3ครับ
ว่า
โอ้เหลียงเลยนะอีพอแล้วเบลขอพอแล้ว
โอ้พริกมันก็แซ่บให้
ซ้ำหนึ่งเนี่ย
พริกขิว
บ่ผ่านได้ปะ
ฮะ <laughs> บ่ผ่านว่าซั่นเฮ็ดเองชิมเอง
ดีเลยครับกำลังเลี้ยงเลย
เฮ็ดเองชิมเองบ่ผ่านว่าซั่น
สุดยอดเลยครับ
โอ้ยพ่อใหญ่อำนาจเลย ครับผู้ย่างก็ย่างครับเพิ่นกินไปโอ้หลายรอบแล้วเด้พี่น้องครับ จัดไปหลายรอบแล้วครับ นี่ครับ
หัวใจ งาน ผมลงมันประตูไงนี่หัวใจมันเป็นสีหนังซื่อๆเป็นสีที่หนากินซื่อ
ไปยับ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 
นี่ครับ เหลือหลายเด้อพี่น้องครับเหลือหลายอยู่
เอาอันนี้ยังไง
ลูกพี่ ตักให้ลูกพี่
เอาตอนไหนเดียวเลย
ไม่ไม่บอสเนี่ยตักให้
เดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลยตอนไหน
ให้ไผ่
ให้เอส
เดี๋ยวได้จ้า
เอาคือว่าลูกพี่เลี้ยง
เอาไม่เดี๋ยวแกเบาหลายเอา
เสร็จเอาไปเที่ยว
เอาอันนี้บอกว่าลูกสาวฝากมาให้
ไม่หั่น
บ่หันบอกว่าลูกสาวฝากมาให้จังหันบ่ให้หัน
เออให้แกแทะเอาให้แกกัดเอา
ปกติว่าเก็บบาป
ตามห้องเนาะ
แต่กินได้อยู่
ครับพี่น้อง
ในนั้นมีหมูเราวะกินหมูเราวะ
แต่แซ่บอยู่
หมูเน่า
เดี๋ยวรอสุกรอบนี้เดี๋ยวจะซิมก็เป็นครับพี่น้องครับ
โอ้ขาเขาด้วยอ่ะขาเขาด้วยอ่ะ
โอ้ยพี่น้อง
ตาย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 
ขากล้องขากล้อง
โอ้ YouTube ใหม่
ตายตายตาย
โอ้อยู่ถูกไหมครับบ้านมีทุนเป็นที่ละ
โอ้ไปเอา
ก็ไม่ใช่กุ้งก่อนอ่ะ
ฮะ
ขากล้องเบิ้ลครับ
ตายแมนแมนแมนเอาที่
เบิ้ลแล้ว
FC เอ็มมอดเอามาให้ บอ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 
โอ้ยเขามาเอาตัวเจ้าเลย
บอบอไม่กิน ไม่กิน บอให้กิน กินได้
ครับผมเอาเดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ รถบัสรถทัวร์เพิ่นนอนกันจังไดแดนเซอร์ลูกๆกันนอนกันอยู่พุ่นล่ะครับพี่น้องครับ ศาลาอเนกประสงค์กับทีมงานรถบัสเฮาก็ พักผ่อนกันแหละครับผมตอนนี้ครับ กำลังรับประทานอาหารก็มีครับพี่น้องครับ ครับ ในวันพักแรมที่วัดบางปิ้งครับสมุทรสาครครับพี่น้องครับ รถพญายโกสุริโยบานทาครับรถอาจารย์นักดนตรีครับพญายวัด จอดอยู่นี่แล้วก็รถครับ ปาลัดครับจอดอยู่ปุ่นแล้วอยู่โดมไกลหมูในจักหน่อยครับ สันโดษครับพี่น้อง <laughs> นี่ครับทีมคอนวอยทีม อันนี้ก็ เวทีลือเรียบร้อยแต่เช้าหมดแล้วครับผมตอนนี้ก็พักผ่อนกันเตรียมตัวที่จะ กินข้าวกินน้ำอาบน้ำแล้วก็สิพักผ่อนจักหน่อยก็สิดึกๆก็สิพากันไปแหละครับผม เพราะว่ารถเป็นบรรทุกมันต้องฝ่าออกเนาะเดี๋ยวติดเวลาเนาะพี่น้องอีกจังนึงกันไปหอดหน้างานไว้ก็เป็นดี ครับ จังได้ก็ถึงหน้างานไปก่อนครับดีที่สุดเนาะพี่น้องเนาะครับผมแล่นในกรุงเทพ บ่ฮู้ว่าสิเกิดหยังขึ้นครับ ตรวจนั่นตรวจนี่แน่ครับแล้วก็รถติดแน่เนาะ บ่รู้ว่าเราจะเจออะไรครับถึงหน้างานไปก่อนเป็นดีที่สุดพี่น้องครับ ออกจากนี้เพราะว่าค่อนข้างรถจะติดเนาะพระราม2นี่ติดแห้งเลยกำลังทำถนนอยู่ครับพี่น้องครับ จึงว่าทีมงานรถบัสเขากำลังรอสัญญาณจากผู้บริหารว่าจะให้เดินทางกี่โมงเนาะ คันให้เดินทาง9 โมงเช้าคือว่าคุยกันนี่ก็ห่วย ก็สิลำบากแหน่จักหน่อยเนาะย่านรถติดพี่น้องครับผม ครับ ย่านรถติดครับเพราะว่าพระราม2เพิ่นก็กำลัง ทำถนนอยู่ครับผม ทางเลี่ยงก็เอาง่ายๆว่าเส้นในกทมครับแถวนี้ครับเป็นย่านธุรกิจเนาะครับร้านแถวสมุทรสาครสมุทรปราการนี่รถเยอะครับพี่น้องครับรถเยอะครับ ก็จะสัญจรกันก็ค่อนข้างจะลำบากจักหน่อยพี่น้องครับ ต้องเผื่อเวลาครับ ในการเดินทางครับ เผื่อเวลาในการเดินทางเนี่ยจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ ลูกๆก็นอนกันอยู่นี่แหละครับในศาลานี่ครับ พักผ่อนกันตอนนี้ทุ่มกว่าๆสิ2 ทุ่มแล้วพี่น้องครับ เอาขอบคุณทุกการเดินทางเด้อทุกการรับชมครับพี่น้องครับ ยายมัย Official ครับช่องน้องไม้ครับ แอดตดพ่อใหญ่โกครับภรรยาพ่อใหญ่โกมานำปีนี้ครับเปิดช่องเพื่อ ได้ถ่ายได้แท้ส่วนมากก็สิเล่าถ่ายแน่พ่อใหญ่โกถ่ายแน่แอดมินให้เราครับพี่น้องครับเอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องขอบคุณทุกการติดตามครับพี่น้องครับ ขอบคุณเด้อที่ติดตามคลิปยายมัยครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ